สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดตของ Server เกาหลีนะครับผมซึ่งอัปเดตมาในวันนี้นั่นแหละนะครับผมวันที่ 11 มกราคม แต่คลิปเนี่ยก็ออกช้าหน่อยนะครับเพราะว่าออกหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนาะซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นั้นเขาจะมีอะไรหลักๆบ้างนะครับหากใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยละกันนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของกาชานะครับรอบนี้ที่จะเข้ามาใน Server Gobal นะครับผมตัวต่อไปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในตู้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวของผบ.หน่วยที่1นะครับผมคามิล่านะฮะเป็นตัว damage dealer ระยะไกลธาตุมืดมีความโดดเด่นในการเล่น arena นะครับผมคอลอสเซียมเองก็พอเล่นได้อยู่บ้างนะครับการตีบอสถือว่าเป็นตัวหลักๆเลยนะครับผมและในการลุยด่านเองเนี่ยถ้าหาก monster ตีแรงเกินไปก็ยังสามารถนำไปใช้งานเล่นได้เหมือนกันนะฮะ ต่อมาตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวของแอสลาสนั่นเองนะครับแอสลาสเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่มี damage ที่ค่อนข้างสูงและจัดมากนะครับผมเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่เป็นตัว core หลักของการเล่นในการตีบอสกิลหรือบอสรัฐเองด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากมีความสามารถในการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงมากมีการลดเกราะที่ค่อนข้างสูงนะครับจากกายภาพและสามารถเล่นได้หมดสำหรับทุกทีมทุกธาตุนะครับผมเพราะตัวของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธประจำตัวนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวที่3นะฮะก็จะเป็นตัวของเรนะครับแวร์บีสเรนะครับผมตัวละครตัวนี้เองก็เป็นหนึ่งในตัวละครสาย arena และทีมตีบอสระยะใกล้ด้วยเช่นกันนะครับตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครนักรบธาตุไฟนะครับผมมีความโดดเด่นในเรื่องของการ counter attack ไปหาศัตรูสร้าง damage ได้อย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับมีความสามารถในการลดเกราะอีกฝ่ายได้ด้วยนะครับเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวหลักๆในการตีบอสนะครับผมระยะใกล้นั่นเองนะครับหนึ่งในตัวละครสายนักรบอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวของอัศวินในอนาคตนะครับผม Future Knight นั่นเองนะครับตัวละครของ Future Knight นั้นนะครับผมทุกวันนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ตัวละครที่เล่นในการใช้อาวุธเป็นปืนเป็นหลักแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวของเลือดของ Future Knight นั้นไม่ค่อยมีใครนำมาใช้งานในการเล่นโหมดอื่นๆแล้วแต่ใน arena นั้นก็ยังคงได้เห็นในเล่นกันอยู่นะครับส่วนการใช้อาวุธด้วยปืนนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการเล่นในการตีบอสลงคอลอสเซียมนะฮะและใน arena เองก็ยังคงพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่เป็น core หลักในการเล่นทีมตีบอสนะครับผมในทีมไร้ธาตุเลยด้วยกันนะฮะ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่านะครับผมตัวละครทั้ง4ตัวละครที่มาในรอบนี้เนี่ยเขาจะเน้นนะครับผมแล้วก็ย้ำไปที่ตัวละครตีบอสทั้งหมดเลยหากใครต้องการตัวละครตัวไหนหรือยังขาดตัวละครตัวไหนอยู่ก็อย่าลืมฝากกดกันด้วยนะครับส่วนตัวแอดเนี่ยก็ยังขาดตัวของเรนะครับอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับที่จะนำมาเล่นในทีมตีบอสธาตุไฟนั่นเองนะครับ ต่อมาส่วนที่2นะครับก็จะเป็น story เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมีการอัปเดตในปราสาทลอยฟ้านะครับหากใครยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นั่นเองนะครับจะเป็น story ใหม่นะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับเกี่ยวกับ Goddess Maker นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กดให้ดูเนาะเพราะถ้ากดให้ดูเนี่ยมันอาจจะยาวเกินไปเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะแยกไว้อีกคลิปให้ละกันนะครับสำหรับตัวของ Goddess Maker นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาบ้างละกันนะครับผมซึ่งกิจกรรมแรกที่เข้ามานั้นก็จะเป็นกิจกรรมนะครับตัวของกาชา Capsule Machine นั่นเองนะครับซึ่งกาชา Capsule Machine รอบนี้นั้นจะมีไอเทมที่ให้เราเลือกเล่นนะครับได้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตู้ของหินข้ามขีดจำกัดฮีโร่นะครับผมแล้วก็เพชรนะฮะ หินปลูกพลังนะครับตัวไมเลตและหินรีออปชั่นรวมถึงค้อนทองด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นั้นเราสามารถทำ quest รายวันในแต่ละวันได้นะครับที่ด้านหน้านะครับผมตรง quest ด้านล่างนะครับเลือกมาตรงด้านขวาสุดตรงอีเวนต์นะฮะเราก็จะมี quest ตรงนี้แหละในแต่ละวันที่จะให้เราทำซึ่งผมก็ทำไปบ้างแล้วนะครับในเรื่องของ quest รายวันเนาะไม่ว่าจะเป็นการเก็บ ต้นไม้นะครับผมบนปราสาทลอยฟ้านะครับการลง dungeon นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บ quest แล้วก็สะสมเหรียญตรงนี้เนี่ยนำไปเล่นในกาชา Machine อันนี้นั่นเองนะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัวของกาชาปองตรงนี้ก็ยังนำมาแลกรับไอเทมต่างๆได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นค้อนสีทองนะครับผมกล่องสุ่มอาวุธนะครับสำหรับตัวละคร2ดาวนะฮะ เครื่องประดับสีเขียวนะครับผมที่จะสามารถนำไปย่อยผมก็ได้หรือว่าจะเอาไปเพิ่มอัปเกรดอันที่เราใช้งานอยู่ก็ได้แล้วก็เศษตัวละครที่อยู่ในตู้นี้เช่นกันนะครับก็สามารถแลกได้ตามความพอใจหรือว่าความต้องการของเพื่อนแต่ละคนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม booster คูณ2นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon ปลุกพลังนะครับหรือหินปลุกพลังนั่นเองนะครับหากเราต้องการนำหินปลุกพลังไปบวกตัวละครหรือว่าปลุกพลังตัวละครเนี่ยตัวไหนที่เราต้องการนั้นก็สามารถฟาร์มได้นะครับในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมถือว่าได้กันเยอะเลยและถ้าหากใครจะเติมรอบสักรอบหรือ2รอบเนี่ยก็ทำได้เช่นกันถือว่าก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่านั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของร้านค้านะครับก็เข้าไปดูในร้านค้าช็อปเลยนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเช่นเคยนะครับอีกแล้วนั่นเองนะครับรอบนี้เองเนี่ยตัวทางเกมนั้นค่อนข้างที่จะแจกค้อนเขียวเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นนำมาอัปเกรดฮีโร่ของเราให้แข็งแกร่งขึ้นก็อย่าลืมนะครับสะสมเพชรให้ครบ 5,000 นะครับแล้วก็มาซื้อค้อนเขียวอันนี้ด้วยนะครับและอีกแพ็คหนึ่งนะครับผมก็ 5,000 เพชรเช่นกันนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหินที่นำมาล็อก option นะครับแล้วก็นำมา re option ให้กับอาวุธของเรานั่นเองนะครับสำหรับการปั้นตัวละครเนาะหลักๆก็จะเป็น2แพ็คนี้นะครับที่เราจำเป็นจะต้องซื้อที่เหลือเองเนี่ยก็จะเป็นแพ็คเติมเงินแล้วนะฮะ แพ็กเติมเงินเนี่ยก็เลือกซื้อตามความเหมาะสมเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตัวใหม่ด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้มในการซื้อสักเท่าไหร่เนาะสำหรับตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับในร้านค้าเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นในรอบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแฟชั่นฮีโร่รอบนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอย่างตัวของ First Dragon Hunter และ Pirate Savera นะครับ แล้วก็ยังมีตัวละคร rerun อื่นๆอีกมากมายนะครับที่สามารถซื้อได้ในร้านค้ารอบนี้นะครับ ก็จะมีตัวราคาแพงๆ ราคา 1,200 เพชรเนี่ยเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ หากใครยังไม่ได้ซื้อหรือขาดอันไหนเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะครับสำหรับตรงนี้เลยเนาะ สำหรับการอัปเดตใน Server เกาหลีนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่ต้องโฟกัสก็มีหลักๆเพียงแค่ในเรื่องของกาชานะครับว่ามีตัวละครที่เราต้องการไหมหากใครยังจำไม่ได้ก็ไปดูต้นคลิปแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีเพชรเก็บไว้ในการซื้อค้อนเขียวนะครับผมก็อย่าลืมเก็บไว้ซื้อด้วยนะครับรวมถึงหินล็อกนะครับผมแล้วก็หินรีออปชันด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญในการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นด้วยนะครับหลักๆก็คงจะเป็น2อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่เก็บเพชรค่อนข้างยากเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเร็วๆนี้เองเนี่ยก็คงจะมีข่าวดีในเรื่องของ World 18 มาแล้วนะครับอย่าลืมเตรียมเพชรกันไว้เยอะๆเพื่อที่จะเปิดตัวใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็เตรียมเล่นเนื้อเรื่องใหม่ได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนั่นเองยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคน